สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เปิดนาทีโค้ชด่วนต้องเข้าไปง้อทัดดาว หลังปาแท็บเล็ต จังหวะรับพลาด สีหน้าบ่งบอกทุกความรู้สึก เรียกได้ว่าหลายคนไม่เคยได้เห็นกันกับช็อตที่โค้ชด่วนฟิวส์ขาดปาแท็บเล็ตลงพื้น โดยช็อตดังกล่าวเป็นจังหวะที่ทางผู้เล่นของไทยได้เข้ามารอรับลูกวอลเลย์บอลที่ลอยอยู่ข้างบนก่อนที่ลูกวอลเลย์บอลจะตกลงมาที่พื้นอย่างง่ายดายกลายเป็นแต้มของโคลัมเบีย เนื่องจากว่าผู้เล่นของไทยนั้นอยู่ในจุดสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าเกรงใจกันไม่มีใครรับลูกบอลนั้นก็คือพรพรรณและทัดดาว ซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะการรับบอลง่ายๆที่หลายคนก็ไม่คาดคิดว่าทางผู้เล่นของไทยนั้นจะทำพลาดแน่นอนงานนี้พอโค้ชด่วนได้เห็นช็อตดังกล่าวก็ถึงกับปาแท็บเล็ตลงที่พื้นเพราะในเกมที่เจอกับโคลัมเบียทางทีมสาวไทยเกิดข้อผิดพลาดค่อนข้างมากยิ่งมาเจอช็อตนี้ยิ่งทำให้โค้ชนั้นเสียดายคะแนนนี้มาก แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องชื่นชมโค้ชด่วนอีกหนึ่งอย่างถึงแม้ว่าข้างสนามโค้ชด่วนจะฟิวส์ขาดแค่ไหนพอได้มีการพูดคุยกับลูกทีมโค้ชด่วนก็สงบสติอารมณ์พูดคุยกับลูกทีมด้วยน้ำเสียงที่ใจเย็นเพื่อไม่ให้ลูกทีมเสียกำลังใจและประคับประคองจิตใจของลูกทีมจนสามารถคืนฟอร์มกลับมาเอาชนะโคลัมเบียไปได้ หลังจบเกมเราได้เห็นช็อตน่ารักน่ารักของโค้ชด่วนที่เดินไปง้อน้องแนนทัดดาวที่งอนตุบอยู่ข้างสนามเหตุมาจากที่โค้ชด่วนโมโหในจังหวะที่น้องรับพลาดแล้วปาแท็บเล็ตทิ้งในเซตที่3คะแนนที่15นี่แหละความกดดันของโค้ชและนักกีฬาที่ต้องแบกความหวังของแฟนๆชาวไทย อย่าเอาแต่ด่าและวิจารณ์บั่นทอนกำลังใจนักกีฬา รายการต่อไปเอเชียนเกม 2022 ที่ประเทศจีน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ